เต้ไม่ซอกให้เปิดลำโพงเต้หนวกหู อืมอ๋อเดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้ค่ะเดี๋ยวปิดกล่องนะอ่ะปิดกล่อง อ่ะปิดลำโพงก่อน เต้ไม่ซอกนะปิดลำโพงให้หน่อย อ๋อปิดลำโพงแล้วอ่ะ โอ้ต้องปิดใช่ไหมลูกอ่ะต้องปิดอ่าเอาบลูทูธออกซิพ่อมาเอาบลูทูธออกหน่อย เอาบลูทูธออกนะเต้ไม่ซอกเสียงลำโพงมึงลังคาง แบบนี้ได้ไหม แบบนี้ได้ใช่ไหม ถ้าฟังแบบนี้ได้ใช่ไหมแต่ อ๋อได้แบบนี้ได้เนาะแบบนี้ไม่หนวกหูใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคโอเคเอาปิดเปิดธรรมดานะคะห้างเปิดลำโพงแต่ไม่ซอกค่ะ อือหือ